โหกินคำใหญ่ตบมือให้จีหน่อยเยี่ยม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  เยี่ยมเยี่ยมเลยนะ อ่ะเคี้ยวยังไงคะยำยำยำเยี่ยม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  อร่อยไหมคะกินข้าวกับไข่เจียวจีกินข้าวกับไข่เจียว อร่อยมากๆเลยนะ อ้ามไหนอ้ามโชว์อ้ามโอ้เยี่ยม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  โอ้อย่างนี้นี่เอง เนี่ยอ่ะตักตักอ่ะตักเร็ว ตักข้าวอ้ามกินเองอร่อยเองเลอะเองเปื้อนเอง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่ะตักเร็วๆ กินไข่ด้วยกินข้าวด้วยอร่อยจริงๆสองตีนสองมืออ๋อ สุดยอด กินน้ำด้วย น้ำไหม ไม่กินเออไม่กินก็กินข้าวเอ้าไหนว่าไม่กินโอ้จ้ะ จ้ะ ขับเขินค่ะ อ้าวอร่อยมากเลยค่ะ อ่า ได้อ่าสิ อ่า
อืม
อืมอ่ะมามามากินน้ำแล้วมัมมัม มัมมัมเลยนะโอ้โห มีกินด้วยไหม โอ้โหอ้ามกินข้าวค่ะ กินข้าวกับไข่เจียว แซ่บหลายได้แซ่บหลายทำไง แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายเต้นโชว์เต้นโชว์สิ อ่ะกินแล้วเต้นโชว์อ่ะลุกขึ้น ลุกขึ้นเต้น กับแก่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  รองเท้าไม่ใส่แอะ ไหนลุกขึ้นเตะบอล กินข้าวแล้วแข็งแรง เออกินข้าวแล้วแข็งแรงเตะบอลได้เลยนะคะทุกคน แอะไม่เอาหรอกทิ้งไปเอามามาไม่เร็ว อ่าหมูกินข้าวคำใหญ่ อ้าวโอ้โหตบมือให้เลยนะ ตบมือให้ไอจีหน่อยค่ะไอจีเก่งขอบคุณค่ะสิขอบคุณค่ะ โหคำใหญ่